พี่น้องเดี๋ยวเราจะไปย่างตลาดกันนะครับ เดี๋ยวพี่น้องจะพาไปเมืองข้างในในตลาดนะครับมีหยังขาย ก็จะเป็น ตลาดใหญ่แห้งนะครับตลาดลาวนะครับหรือว่าวัดเขตนะครับ แฟน อ่ะเสาร์มือที่สองนะครับก็จะไปเมืองบรรยากาศอยู่ตลาดพี่น้องทางลาวนะครับ จะอยากไปเมืองเพื่อนแน่ว่าเป็นจะเป็นแบบใดนะครับ ตลาดทางบ้านเพิ่นอยู่คือบ้านเฮาบ่นะไปเจอตลาดแน่ไปพี่น้อง
เที่ยวตลาด เป็นไป อ่านออกว่าล่ะอ่านออกที่บอก
<laughs> นี่ก็คือกันครับข้างหลัง เอ้ย
ฟังเสียงหัวมันโมโหมันโมโหเลยสอนมันอ่านนี่
นี่มา มามือเดียวสอนภาษาลาวกันเหรอ
เสื้อ
เออเออ
นี่ ดอก
แต่ผู้สอนยังอ่านบ่ถูกอยู่
บัวเขียว
เออ
อันนี้น้ำโชคนี่อันนี้นี่นอหนูคึกคัก
ผู้สอนยังเข้าห้องน้ำผิดเข้าห้องน้ำผู้หญิงอยู่
เอ้าแม่นบอก
ไป
หอดบ่ หอดพูด สี่
ฝนตกว่า
เออบ่มันฝนตกอยู่แถวโซนนะบอนมันออกมันไปออกหลาย แถวเฮานั่นเนื้อเนื้อบ้านมันไป
อ่ะ ลงมาก่อนจะเข้าตลาดได้เดี๋ยวไปกินข้าวเปียกก่อนนะครับนี่คือข้าวเปียกพี่น้องไปมึงกัน มา
บ้านเฮา
ทอดคนพามากินข้าวเปียกเลยนะครับ
แต่ว่าเขาจับเส้น
ข้าวเปียกกับข้าวจ้าบ้านเฮาเลยนะพี่น้องแต่ก็จะหน้าตาก็จะแปลกๆบ้านเฮานิดนึง
บ้านเฮาอ่ะ
เออเออ
ว่าเส้นใหญ่
เป็นอีก
ผักหลายแต่ว่าก็น่าจะเป็นแค่ร้านนี้หรือเปล่าเฮ็ดนะครับ
ต้องเส้น ข้าวเปียก
แม่นบ่
ง่ายเฮ็ดให้ เครื่องปรุงเครื่องปรุงก็จะคือบ้านเฮาแหละพี่น้อง
อันนี้บักเพชร
เผ็ดน้อยอีกแล้ว
เขาเอิ้นบักเพชร
บักเพชร
ว่าแต่ก่อนได้เมียลาวว่าหรือจังไดคือฮู้ดีแท้เฮ้ย
แม่เฒ่าแม่เฒ่าก็มาอยู่ลาว
เบิ่งเขาบ่ค่อยปล่อยมาผู้เดียวนี่เปียง
อ่ะ เออ
อันอันนี้บักเพชรคลุกแป้งทอด
ส่วนเนาะ ตัวยังกระเสือเลยนี่
เฮ็ดคือหัวสุอย่างคนละนาย
อันนี้อ๋อ
Lady Cook Fish Sauce
ซอสเผ็ดตัวนี้
ซอสเผ็ดก็แม่นกัน Lady Cook Fish Sauce นั่นเด้
เออ เออ
ซอสพริกเผ็ดน้อยโอ้ยกลับมาแต่ไทยพุ่นล่ะซั่นโอ้ย
อ๋อ เออ
ใส่ละ
อันนี้กิน
อืม
ต้องกินกับข้าวแลงไงถ้ากินเบิดนี่
เออค่อยดูด ดูดเทื่อละเส้น
ดูดแง่งเด้อ เส้นนี้
หลับตาไว้ได้ไหม <laughs>
คนคือ
มาตลาดนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเมืองข้างในในตลาดนะครับมีหยังขาย ของขายมีหยังแหน่นะครับ
ครับ
พี่น้องเดี๋ยวเราจะไปย่างตลาดกันนะครับ ใช่ไหมเซโบ ไปหาแดกแบ่ง หมื่นแบ่งแสน
ประตูรถ
แบ่งหมื่นแบ่งแสนมานะ
ตลาดของสวรรค์เขตนะประเทศไทย
นี่ซื้อ ไปมาซื้อหมูไปอัน เอาหมู หมูมีแค่แกะ โอ้ขายกันทีเนี่ย เนี่ยตลาดเขานะครับ เดี๋ยวเขาย่างเขาไปเรื่อยกันเดี๋ยวเขาจะเข้า โอ้ไม่พอเดือนเลย
หาเฮ็ดจะกินง่ายๆเอา
เดี๋ยวไปเห็นมันเถอะ
โลละแสนห้า
เอืองเอืองนะครับ เขาย่าง เขาย่างเล่นตลาดบ้านเพิ่นนะครับ ตลาดก็คล้ายๆตลาดบ้านเฮาแหละพี่น้องบ่ต่างกันหรอกนะครับแต่ว่าก็จะ แปลกหูแปลกตาการจัดระบงระเบียบเพิ่นแหน่นิดนึงนะครับ แต่ของอยู่ของกินของขายก็บ่ต่างจากบ้านเฮานะครับคือกันนะครับเพราะว่าเป็น รอยต่อระหว่างมุกดาหารของ สะหวันนะเขตนะครับฝากไปบ่ถึงกิโลนะครับก็จะเป็น บ้านเฮานะครับ อืมอะโวคาโด คือกันล่ะพี่น้องอ่ะถือว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้อง มาเปลี่ยนบรรยากาศย่าง ย่างบรรยากาศบ้านเพิ่น เบิ่งตลาดบ้านเพิ่นถ้ามีหยังแปลกๆเดี๋ยวจะถ่ายให้มึงพี่น้อง อืม
บักหวาน
นี่มันบ่ควรค่าหาย
อืมบ่ฟ้า
อืม ศึกษาเออ
โอเค
ก็ตลาดบ้านเฮาแหละพี่น้อง เนาะ
อืม
คล้ายๆบ้านเฮานั่นล่ะนะมันจะ
แต่ของก็สิหลาย
อืม
หลายแรง อะไรนี่ ยางยาวบ่
อ๋อ
ตัวนี้มาแต่เมืองจีน
พี่น้องมากิน
สิงเทา
อืม มากิน
ต่อเด้อ
อืม ยังไง
Ủa trưa mấy giờ đi để em qua vậy?
มีแต่เวียดนามมาขาย
ยังไง
ตลาดเบิดซุหม้อง
อืม ตลาดใหญ่แฮงนะครับมีแต่ของกินของใช้นะครับ ส่วนมากจะเป็นของกินพวกผักพวกหญ้านี่สิหลายกว่านะครับ อย่างนี้พี่น้อง มากันเป็นรถเป็นรถเลยนะครับ โอ้ย ก็จะเป็น ตลาดใหญ่แฮงนะครับถือว่าเป็นตลาดผักนะครับ ตลาดผักตลาด ส่วนมากเพิ่นก็สิซื้อเนี่ยแต่ละคนก็สิซื้อเน้นผักเน้นหยังซะส่วนหลายนะครับ เน้นเป็นผักซะส่วนหลายพี่น้อง นะ นี่คือตลาด ตลาดลาวนะครับหรือว่า ไอ้ สะหวันนะเขตนะครับ ร้านนี้นะครับนะ เดี๋ยวพี่น้องเราจะเดินทางกลับแล้วนะครับเดินทางกลับไปเฮ็ดบั้งไฟเฮ็ดแต่งไฟต่อนะครับ ตลาดเพิ่นก็ฟ้าวนะครับ ตัวหน่อย อืมตอนนี้พี่น้อง กำลังอ้วนเลย ผักหวาน เออ ยอดผักบุ้ง
พอถึงเรื่องพักไทย
กูนั่งนัดแรก
น้ำบัวน้ำ